การเปิดให้กัญชาเนี่ยปลดออกจากยาเสพติด เขาก็โอ๊ยรัฐบาลเปิดแล้วเขาก็ไปลงทุนค่ะ 1. ลงทุนค้นคว้าสูตรเมนูอาหารที่ผสมกันทุกสูตร 2. เครื่องดื่ม น้ำชากาแฟทุกอย่าง ปั่นผสมอะไรก็แล้วแต่ก็คิดสูตรออกมา ส่วนหนึ่งก็ ทำเป็น ร้านค้าเนาะเป็นร้านของอันนี้โดยตรงร้านเครื่องดื่มโดยตรงร้านอาหารโดยตรงบางที่ก็เอาไปใส่ในสถานประกอบการ ที่เป็นสถานประกอบการอโคจรน่ะเอาพูดกันง่ายๆเนาะ มันก็มีแบบนี้อยู่เขาลงทุนไปไม่น้อย คนที่ลงทุนด้านสุขภาพดิฉันรู้จักอ่ะคนที่มาทำน้ำกัญชานี่แหละเขารู้จักอยู่หลายคน ผลิตกัญชาแต่ต้องซื้อผ่าน ร้านขายยาเพราะว่า ของเขามัน 10% 15% เพราะฉะนั้นใครที่จะสั่งซื้อ 10% 15% จะต้องผ่านร้านขายยา เขาลงทุนไปไม่น้อยค่ะในการที่จะสกัด เอาสารที่มันเป็นพิษออก แล้วให้เป็นประโยชน์ต่อคนที่เป็นผู้ป่วยมากที่สุดแต่วันนี้ เกิดประกาศเปลี่ยนนโยบายแบบนี้ปั๊บเกิดอะไรขึ้น เขาก็ต้องออกมาแบบนี้ละค่ะ แล้ว ดิฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า เฮ้ย อีตอนที่คุณจะปลดออกจากยาเสพติดอ่ะ มันก็หนีไม่พ้นรัฐบาลนี้ใช่ไหมพี่น้อง มันก็ ปลดออกมาแล้วเนี่ยคุณก็ไม่เคยออกมาคัดค้านเขาเลยแม้แต่น้อยแต่ทำไม วันหนึ่ง เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยถามว่าผลกระทบมันเยอะมาเยอะเราปากเปียกปากแฉะว่าอย่าเพิ่งปลดนู่นนี่นั่นก่อนจะปลดยาเสพติดอะ เราจะต้องป้องกันแบบไหนเหมือนกับที่เราพูดเรื่องไอ้คาสิโนเนี่ยเนาะ คุณศึกษาผลกระทบหรือยังว่า ขอนแก่นเขารับแบบไหน แล้วป้องกันคน ไทยที่จะเข้าไปคนยากคนจนที่เข้าไปในบ่อนคาสิโนของคุณอย่างไรอะทำหรือยัง ปากเปียกปากแฉะไปเถอะไม่ทำหรอกไม่พูดไม่ หาว่าเราเป็นพวกอะไรนะ เป็นพวก ขัดขวางความเจริญ ขัดขวาง เขาเรียกอะไร เทคโนโลยีใหม่ๆบ้างละนู่นนี่นั่นบ้างละ แล้วยังไงล่ะ พอเกิดผลเสียขึ้นใครที่เดือดร้อนหนีไม่พ้นพวกเราที่มาทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง ดิฉันต้องขอขอบคุณพวกเราจากหัวใจจริงๆอายุเท่าไหร่กันแล้วเนี่ย ไม่อยากจะพูดเลยเนาะ วันนี้รุ่นน้องคนหนึ่งมาที่บ้าน เพิ่งแยกจากกันก่อนดิฉันจะมานี่แหละ พี่ รัฐบาลมัน เอาคำที่เขาพูดเลยไหม รัฐบาลเลวระยำขนาดนี้เนี่ย เมืองเราจะไปรอดเหรอ เอาคำเขามาพูดนะ ไม่ได้พูดเองแต่ในใจก็ ด่าแทนเราแล้วเว้ย <laughs> ประมาณนั้นนะคะ รอดไม่รอด ดิฉันมีหลักอยู่แบบนี้ค่ะ รัฐบาลจะอยู่ได้หรือไม่ได้ อยู่ที่ประชาชน วันนี้หลายๆคน ออกมายอมรับ ว่า ประชาชนเป็นเช่นไรรัฐบาลก็เป็นเช่นนั้น แต่มีข้อแม้นะคะ รัฐบาลจันไรประชาชนไม่ได้จันไรด้วยนะคะท่าน ประชาชนที่เขา โดนเหยื่อ ล่อด้วยเงิน ล่อด้วยสื่อโซเชียลต่างๆนานา ล่อด้วย ภาพลักษณ์ ของอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนาะ ก็เยอะ ถามว่าประชาชนที่เห็นดีเห็นงามไปกับเขามีไหมมีค่ะ ดู ไปสุรินทร์ก็แล้วกันเนาะ ไปสุรินทร์ แต่ต้องไปลง เครื่องบินที่บุรีรัมย์ คนก็เลยบอกว่า นัยยะทางการเมืองการไปสุรินทร์ครั้งนี้นั้น ต้องการทวงบัลลังก์สสที่จังหวัดสุรินทร์คืนเพราะ ภูมิใจไทยกวาดเรียบค่ะท่าน <laughs> ก็เลย ลงไปที่ บุรีรัมย์เพื่อประกาศให้รู้ว่าฉันมาเมืองคุณนะ จากนั้นก็ไปสุรินทร์ ไปสุรินทร์เนี่ย แชมป์ไม่เหลือแล้วของเขานะครองมาตลอดก็เสียให้กับภูมิใจไทย เป็นการประกาศศึกโดยตรง แต่การประกาศศึกภายใต้การจับมือ กันอยู่ในรัฐบาลเนี่ย ดิฉันก็ไม่เชื่อน้ำหน้าหรอกเนาะ ก็ใครดีใครได้อะก็แย่งกันไปเลยนะ เอาไปเลยแย่งไปเลยนะแย่งกันไปเลยให้สนุกไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนัยยะทางการเมืองเหล่านี้เหมือนอาจารย์ปูพูดอะ เร่ร่อนไปทั่ว เขา โอ้เดี๋ยวจะแรงไป <laughs> มันจะหลุดแล้วอะเอาเยอะแล้วกันสอเสือเนาะ คือ เขาสันดอนกันแล้วกันอ้าว สันดอนเร่ร่อนไป17 ปีก็เลยลืม ว่าอยู่กับที่เป็นยังไง เขาให้พักโทษแต่เขาอยู่กับที่ แต่เคยอยู่กับที่ไหม วันหนึ่งอยู่เหนือวันหนึ่งอยู่ใต้วันนี้อยู่อีสานอะไรอย่างเงี้ยนะด้วยสันดอนเช่นนั้นแหละค่ะดิฉัน เอางั้นเหรอ <laughs> พูดแทนแล้วนะ พูดแทนแล้วเอาตามนั้น <laughs> ตามนั้นเลยนะคะ เพราะเรื่องที่ตั้งใจจะพูดจริงๆก็คือเรื่องโรงงานนะคะเรื่องที่ พูดง่ายๆวันนี้ ภาคอุตสาหกรรม ของไทยนะคะ ย้อนกลับไป30 ปีที่ผ่านมาเนี่ยณวันนี้ เราตกต่ำ ยิ่งกว่าปีใดๆในรอบ30 ปีที่ผ่านมาเหลือ 2.4 เท่านั้นค่ะพี่น้องความเติบโต แล้วยังจะไปดูอะไรนะ ไปตะวันออก ไปนู่นไปนี่นะคะ ไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เสียชื่อ คนที่บอกว่าตัวเองเก่งเศรษฐกิจนักหนาและนายกคนนี้ก็บอกว่ามาจากเศรษฐกิจกับพี่น้อง เศรษฐกิจอะไรนะ จัดสรรที่ดินเท่านั้น มาจากทางนู้น เนาะ ทำบ้านขาย จัดสรรคอนโด ที่พักหรูๆแพงๆก็เลยลืมเศรษฐกิจพื้นฐานของประเทศไปนะคะ ก็แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง วันนี้เนี่ยนะคะ ประชาชนเนี่ยดิฉันพูดทิ้งเอาไว้ว่า คนรัฐบาลจะเป็นเช่นไรก็ดีเนาะ ประชาชนเนี่ย เลือกคนแบบนี้เข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วแม้เราจะไม่ได้กาเขาเลยแต่คนส่วนใหญ่เลือกไปแล้ว ทางเดียวที่เราจะมีสติยืนอยู่ได้ ก็คือประชาชนนี่แหละที่จะแก้ปัญหาประชาชนเองค่ะพี่น้อง แนวทางที่พ่อท่าน วางเอาไว้ ข้าว1 เม็ด ผลผลิตที่เกิดขึ้น วันก่อนมากับอาจารย์ปูเนาะนั่งรถมากับอาจารย์ปู เห็นต้นไม้อะ ซี่กระนุนของเราอะ ฟักทองเอ่ยอะไรต่ออะไรเอ่ย ยาวเลื้อยแบบเห็นไหม กี่เดือนเติบโตเลี้ยงตนเองได้แล้ว วันนี้มากับหมอเมตตาหมอเมตตาบอกป๊าดพี่ โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอบอกใช่ ไม่นับบ้านดิฉันก็ มารอบที่แล้วเนาะมาได้ต้นไม้ไปกลับไป ถั่วลายเสือเนาะ ถั่วลายเสือกำลังเริ่มคืบ โตขึ้นมาแล้วนะคะก็1 เดือน ผ่านไป1 เดือนนะคะก็โตขึ้นมาแล้วเริ่มจะได้ผลละ ไม่นับ ต้นอื่นๆโหระพานะคะแมงลัก ดิฉันปลูกไม้เล็กนะไม่ได้ปลูกไม้ใหญ่นะคะแต่อยู่ๆอานิสงส์จากที่นี่หรือเปล่าไม่รู้มีต้นกล้วยอยู่2 ต้น ก็เอาต้นกล้วยจากกระถางอะค่ะจากกระถางที่เอาไปปลูกเนี่ยนะเอามาลงดินแล้วเรียบร้อยนะคะก็หวังว่าจะได้กินกล้วยเองและปลูกกล้วยเอง ก็อานิสงส์ของท่านทั้งหลายค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณที่จะทำให้ได้กินกล้วยเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องยืนหยัดด้วยตัวเราเองสอง เราทำความดีสะสมไปเรื่อยๆและสะสมถ้าภาษาของ เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจารย์ปูอยู่ไหมต้องให้อาจารย์ปูเขาเป็นคนพูดคำนี้แต่ดิฉันแอบมาพูดละ ถ้าภาษาประธานเหมาเนาะประธานเหมาเจอตุงเนี่ยก็คือ เราเนี่ยนะคะ สะสมกำลัง ซุ่มซ่อนยาวนานสะสมกำลัง รอคอยโอกาสค่ะท่าน โอกาสที่ คำว่าซุ่มซ่อนยาวนานนี้ไม่ใช่ไปแอบนะ แต่หมายถึงว่า บางคนเขาไม่ได้มาเปิดเผยแบบนี้เขาก็อาจจะซุ่มซ่อนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอาไหนๆก็ไหนๆแล้ว แอบอยู่ตรงไหน ก็ส่งเสียงบอกกันมากดไลค์กดแชร์ใน Facebook ในเพจ ใน YouTube ในอะไรก็แล้วแต่ที่เจอเนาะ และ ส่งกำลังมาสนับสนุนกันตามสมควรวันนี้ มีเงินมอบหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าดิฉันได้อานิสงส์มานะคะคือเขา มีพี่สาวคนหนึ่ง ทิปดิฉันประจำ ครั้งนี้เขาทิป 10,000 บาทดิฉันก็ <laughs> ขออนุโมทนากับพี่เขาด้วยนะคะ 3,000 บาทดิฉันขอให้กับน้องๆไม่ขอระบุชื่อนะคะให้น้องๆหลังเวทีนี่แหละนะคะ3คน เพราะดิฉันรู้ว่า แต่ละคน ไปไหนแต่ละครั้ง ค่าน้ำมันค่าแท็กซี่นะคะ ไม่นับ 3,000 ให้น้องๆข้างหลังนะคะ3คน อีก 7,000 ขอมอบให้กับส่วนกลางนะคะจะมอบในวันนี้เลยขออนุโมทนากับพี่เขาด้วยค่ะ